เช็ควันหยุดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันหยุดธนาคารและวันหยุดราชการในเดือนมกราคม มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง วัน นั่นก็คือวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันขึ้นปีใหม่ และวันจันทร์ที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันหยุดชดเชยวันขึ้นปีใหม่นั่นเอง นอกจากนี้ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังมีวันสำคัญอื่นๆอีกหลายวันได้แก่ วันพฤหัสที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันนกแห่งชาติ วันอาทิตย์ที่ แปด มกราคม เป็นวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา วันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันการบินแห่งชาติ วันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันเด็กและวันอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ของชาติ วันจันทร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันครู วันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม เป็นวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และวันโคนมแห่งชาติ วันพุธที่ สิบแปด มกราคม เป็นวันยุทธหัตถี วันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันกองทัพไทย และวันกองทัพบก วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันตรุษจีน และทั้งหมดที่กล่าวมาก็เป็นวันหยุดนะคะ ราชการ วันหยุดธนาคาร และวันสำคัญอื่นๆในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เราควรทราบไว้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Thiyada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ